ตอนเด็กๆจะได้ยินคำพูดคำหนึ่งที่อาม่าพูดเสมอนะครับก็คือคำว่าสังโป้งแปลว่าผอมแห้ง อาม่าก็จะเปรียบเทียบกับหลานข้างบ้านว่าแบบเขาดูแบบดูอ้วนดูแข็งแรงดูสุขภาพดีแต่เราเนี่ยผอมเห็นแต่กระดูกซี่โครงดูไม่มีแรงส่องกระจกเฮ้ยทำไมแบบหลังเราค่อมจังเลยบุคลิกเรามันไม่ได้เลยอะ สวัสดีครับผมอ๋องปัจจุบันอายุ 47 ปีจริงๆก็พยายามหลายอย่างมากๆนะครับออกกำลังกายเข้ายิมจ้างเทรนเนอร์กินอาหารให้เยอะขึ้นกินเยอะจริงๆแต่ว่าหุ่นมันก็ยังเหมือนเดิมน้ำหนักมันก็ยังเท่าเดิมแล้วก็กล้ามมันก็ยังไม่ขึ้นเราก็คงคิดว่าเฮ้ยเราก็คงหุ่นแบบนี้แหละล่ำๆมีกล้ามเหมือนคนอื่นมันคงเป็นที่ยีนแล้วล่ะมันคงไม่ใช่แบบนี้ มีวันหนึ่งที่แบบรวมญาติๆกันญาติผู้ใหญ่ที่เขามาครับเห็นชัดเลยว่าแบบเวลาที่อายุเยอะๆ60 70ก็จะเริ่มแบบกินยาเป็นโรคความดันเบาหวานกินยากันที่เป็นกรรมครับแล้วก็เริ่มเล่าแล้วว่าคุณแม่เขาอายุ80 90เดินไม่ได้ติดเตียงผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการที่แบบร่างกายผมไม่แข็งแรงอะวันหนึ่งผมจะกลายเป็นแบบนั้นหรือเปล่าวันหนึ่งผมต้องป่วยวันหนึ่งผมต้องกินยาเป็นกรรมแบบนั้นหรือเปล่า แต่ผมบอกตัวเองเลยว่าแบบคือผมมีลูกผมต้องเป็นคุณพ่อที่แข็งแรงลูกผมเป็นนักกีฬาผมยังต้องเป็นคุณพ่อที่แบบวิ่งมาราธอนกับลูกได้เล่นไตรกีฬาเตะฟุตบอลกับลูกได้นั่นคือเป้าหมายผมครับ วันหนึ่งพี่สาวผมก็มาแนะนำโปรแกรม TRME ครับซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโปรแกรม TRME เหรอมันสำหรับคนอ้วนหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยคนผอมนะซึ่งผมก็เริ่มเห็นแล้วเฮ้ยคนที่เข้าโปรแกรมนี้แบบดูสดชื่นขึ้นดูสดใสขึ้นดูมีกล้ามเนื้อบางคนเขาก็ไม่ได้อ้วนนะแต่เขาดูดีขึ้นเนี่ยเราเองผอมๆเนี้ยก็น่าจะลองเข้าโปรแกรมดูนะผมก็เลยเริ่มต้นเข้าโปรแกรม TRME สมัยก่อนที่อาม่าเรียกตอนเด็กๆว่าสั่งโป้หรือว่าผอมแห้งนะครับตอนนี้มันไม่ใช่ละผม firm ขึ้นมีกล้ามเนื้อมีความมั่นใจใส่เสื้อมันไม่ดูโคร่งเหมือนเมื่อก่อนบุคลิกเราก็ดีขึ้นไม่เคยคิดเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะมีเวอร์ชั่นแบบนี้ในชีวิตผมรู้สึกว่าผมฟิตกว่าเมื่อก่อนอีกนะผมจบฟูลมาราธอนมา3ครั้งนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆกับน้องๆเราเล่นแบบ90นาทีได้เล่นสนามใหญ่ได้สิ่งที่ผม happy มากที่สุดคือลูกชายผมเล่นกีฬาครับปั่นจักรยานวิ่งว่ายน้ำผมก็ยังวิ่งไปกับเขาได้ทุกวันนี้รู้สึกมีความสุขมากเลยนะครับที่ผมได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกของผมต้องขอบคุณ TRME มากๆเลยนะครับที่สร้างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้กับผมในวันนี้ขอบคุณครับ